คือถ้าผมมีพวกคีย์การ์ดพวกกุญแจที่มาเปิดเซฟอะ รวยได้เลยนะมีสิทธิ์ได้ลุ้นของทองของแดงเลยนะทุกคนใช่ปะ เพราะตู้เซฟเนี่ยมันจะเป็นอันที่ใช้คีย์การ์ดนะครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ห้องที่4ห้องถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ใช้เหมือนกันส่วนอันนี้ห้องฟรีนะครับนี่ มันจะมี3ห้องฟรีแล้วก็4ห้อง 4ห้องที่ใช้บัตรกับกุญแจ คนจนก็คือลุ้นของฟรีไปนะทุกคนอย่างที่บอกส่วนคีย์การ์ดก็ให้คนรวยเขาใช้ไป <laughs> การน้ำโอ้โหคนจนมีสิทธิ์แล้ว 450,000 ทุกคนดู M4 ทำไมมันถูกจังอะ 14,000 20,000 อย่างเงี้ยโอ้โหคือเดี๋ยวเอาไปใส่ scope กับกิบก็เล่นได้แล้วนะเดี๋ยวผมลองเอาไปใช้ดูแล้วกันผมไม่เอากรอบไปนะครับทุกคนอย่างที่บอกก็คือสไตล์ผมอะบางครั้งถ้าเน้นประหยัดย้ำว่าถ้าเน้นประหยัดนะไม่ได้เน้นบวกอะผมจะไม่ใส่เกราะหรือหูฟังหรือหมวกไปนะครับบางทีก็ใส่แค่หูฟังเพื่อให้มันครบ 50,000 จะได้เข้าไปเล่นได้ไปหาเกราะจากบอทเอานะครับแต่วิธีนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะใครจะทำตามก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงบางทีมันอาจจะไปเจอคนแล้วโดนยิงตายง่ายมากเลยนะถ้าไม่มีเกราะสิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่จะเข้าไปข้างในคลังแสงนะคือต้องเตรียมยาไปเยอะๆกระสุนไปเยอะๆเพราะว่าบอทมันยิงเราโหดมากนะครับยิงแป๊บเดียวแขนเจ็บขาหักตัวแดงเงี้ยและที่สำคัญเลยนะครับถ้าใครไม่มีกุญแจคลังแสงหรือว่ากุญแจที่ต้องเปิดห้องตู้เซฟคีย์การ์ดเปิดห้องตู้เซฟอะไรแบบเนี้ยคือถ้าคุณไม่มีอ่ะผมแนะนำว่าอย่าเข้านะมันไม่มีประโยชน์เพราะว่าเราเข้าไปอ่ะบางทีเราไปเปิดเซฟฟรีอ่ะมันไม่ทันนะครับเอ้ยนี่ผมเกิดเฮ้ยผมเกิดในคลังแสงปะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในคลังแสงเลยนะครับไม่ต้องไปดูไอ้ประตูน้ำละ อันนี้บอทนะครับต้องรีบเอาเกาะไว้ทุกคน เร็วเร็วเร็วดูโดนยิงเกาะ3มันเกาะ3อยู่แล้วนะ ถ้าโชคดีก็ได้เกาะ4กดเลยครับ ในระหว่างนี้เหมือนมีคนวิ่ง คนหรือบอทวะ เนี่ยมีคนวิ่งไปตรงกลางปะเพราะบอทมันมองอะ ระวังให้ดีนะครับดาวเทียมยิงเราได้ฟรีนะทุกคนผมเคยโดนดาวเทียมยิงมาแล้วนะครับดาวเทียมคือมีคนเกิดแล้ววิ่งขึ้นมาแล้วยิงเลยนะครับ มีปะ ผมเข้าก่อนแล้วกัน เข้าไปก่อนนะครับต้องปิดประตูด้วยนะเฮ้ย มีคนโยนระเบิดว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรปิดประตูก่อน <laughs> มันจะมีบอท3ประตูนะทุกคน ไปไหนอะ มันจะโยนระเบิดปะเนี่ย ปิด ปิด <laughs> มันพยายามจะโยนระเบิดใส่ผม ชิบหายละไอ้นี่มันเหลี่ยมว่ะดูมันดิ
Why are you running? Why are you running?
เดินไม่ออกโดนระเบิด เอ้ยไปไหนแล้ว ไอ้นี่มันโยนระเบิดใส่ผมอ่ะไปแล้ว <laughs> กระสุนบอลครับอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยเพื่อนเขายิงเพื่อนเขายิง เห็นไหมเห็นไหมบอทมันยิงฝั่งนู้นนะครับชิบหายแล้วเข้าก่อนดีกว่าทุกคน โอ้โหไอ้นี่มันวิ่งมาก่อนเพื่อนเลยอ่ะอุ้ยทำไมปิดไม่ได้ อ๋อโลกโลกโลกเมื่อกี้คือเขาน็อกนะครับก็คือแสดงว่าเพื่อนเขายังมีอยู่นะครับ เพราะถ้ามาคนเดียวจะตายเลยไม่น็อกนะทุกคน กระสุนคือจะหมดแล้วแค่ยิงอีกคนเมื่อกี้ก็60นัดแล้วทุกคนไม่เน้นแม่นอ่ะเน้นยิงสาดไปเลยนะเมื่อกี้ มันมีคนเข้ามาข้างในหลายคนแล้วนะเนี่ย เอาละครับทุกคนเตรียมตัว เดี๋ยวเราพันยาเสร็จจริงๆเนี่ยไม่ต้องพันยาก็ได้นะถ้าแขนหักแล้วอะเพราะว่าเดี๋ยวบอทมันยิงเราแขนหักอยู่ดีนะครับแต่ว่าผมจะพันไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเจอคนเนี่ยซึ่งเราเจอแน่ๆแหละ เอ้า โอ้โหมือผมเอานิ้วไปวางไงนิ้วที่จะยิงมันไปวางโดนไอ้ตรงนั้นพอดีนะครับ จะเลื่อนมากดยิงไอ้บ้าเอ้ยพลาดแบบนี้เป็น2ครั้งแล้วเนี่ยเกือบตาย เนี่ยคนซัดบอทอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าบอทไอ้บอสเกิดหรือเปล่านะทุกคน ถ้าบอสเกิดมันจะอยู่ตรงกลางนี่แหละมันจะอยู่ไอ้ตรงนี้แหละผมเคยโดนบอสมันเอาลูกซองยิงหน้าอยู่เนี่ย เฮ้ยเสียงอยู่ข้างบน ไม่แน่ใจนะครับแต่ลองฟังดูนะทุกคนถ้ามีเสียงเหยียบบันไดอ่ะอาจจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะ นี่ไงเหยียบบันได ดังแก้งแก้งแก้งเนี่ย ข้างบนปะวะหรือข้างล่างข้างล่างไม่น่าใช่นะน่าจะข้างบน อุ้ยตายเปล่า ไม่รู้ตายหรือเปล่าดังชื่อนะทุกคน มีคนหนึ่งว่ะ อุ้ยแค่น็อกครับแสดงว่ามีเพื่อนกูอีก ข้างล่างเหรอ ไม่เห็นได้ยินเสียงเปิดประตูนะ อันนี้น่าจะข้างนอกนะครับสัญลักษณ์ไกลมากน่าจะยังไม่เข้ามานะเดี๋ยวก่อนกระสุนนี้ก็จะหมดแล้วนะเนี่ย ดูบอทมันยิงผมทุกคนดูนะดูนะ เห็นไหม มันล็อกเลยอะบอทโคตรเกรียนอะถ้ามันยิงทะลุได้มันยิงไปแล้วนะ ดูนะดูนะทุกคน เดี๋ยวผมจะชะงับขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะมันยิงเลย แต่มันยิงแบบหมดแม็กอะ ไม่รู้จะโกรธอะไรกันขนาดนั้นไม่รู้เพื่อนตี้นี้ไปไหนวะทุกคน น่ากลัวมากเลยครับ เสียงอยู่ข้างล่างเหรอเช็คก่อนนะทุกคนเราจะยังไม่เก็บนะครับ เนี่ยผมก็ไม่คุ้นทางเหมือนกันเอาจริงผมไม่ค่อยได้เข้าหรอก อุ้ยสองคนนี้คือแบบสายประหยัดเหมือนเราก็จริงครับทุกคนแต่ว่า ปืนดีอยู่นะ แต่ปืนไม่ค่อยแพงนะครับเอาสไนมาด้วยไม่รู้ว่าเขาเปิดได้หรือเปล่านะ แต่เป็นสายประหยัดนะครับน่าจะเปิดได้นะผมคิดว่าอุ้ย สายประหยัดแต่ว่าดวงดีอุ้ยอะไรอะ document เหรอ โหเก็บไว้ก่อนเลยครับ ไอ้อันนี้ผมเคยเจอแล้วอันนี้เชือกนี้หมื่นอุ้ย50,000เลยเหรอเชือกนี้ไม่เคยเห็นไอ้กล่องนี้ผมเคยได้แล้วนะ60,000กับ50,000ทุกคนโหตี้นี้ดวงดีนะครับอันนี้คือเขาเปิดได้นะสัญลักษณ์แดนมืด เอ้า บอทมันมา snap ยิงผมแขนหัก โอ้โหบอทยิงเกือบตายครับเนี่ยแหละความโหดข้างในคลังแสงทุกคนกระสุนอะไรเนี่ย AR 30เดี๋ยวเราค่อยเอาแล้วกันนะครับ เสียงอะไรวะ เสียงใครเหยียบเหล็กหรือว่าเราหันเท้าเราหันไปเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่นี่มันคนมีคนหนึ่งย่องมาเฉยทุกคน สองคนในบ้าเอ้ย แล้วทำไมตอนแรกผมเห็นคนเดียววะสองคนนะทุกคนสองคน เรายิงเขาไปตายไปคนหนึ่งด้วยเมื่อกี้ เนี่ยไอคนนี้มันกล่องบังเว้ยผมก็เลยไม่เห็นเนี่ย จังหวะ timing แล้วเราก็เลยแบบเนี่ยผมกลัวเขาล็อกแบบนี้แหละครับผมเลยกระโดดเห็นไหม แต่สุดท้ายผมไปยิงเพื่อนเขา <laughs> แล้วเขาก็ยิงผมอุตส่าห์ว่าได้ยินเสียงและยังไปแทนที่จะเอาปืนเช็คไอ้บ้า เฮ้ยโอ้โหมันรู้ได้ไงวะ เสียงกึกมาเลยอะทุกคนแบบ ยา ชิบหายแล้วผมปั๊มยา เนี่ยอยู่ข้างล่างเขาน่าจะวิ่งขึ้นมาเนี่ย เตรียมตัวเลยทุกคน เหมือนเขาจะรู้นะ
No, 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 no. No, no.
โอ้โห ระเบิดไปอีกแล้ว กระสุนก็จะหมด ยิงไม่ตายได้ไงเมื่อกี้กระสุนเจาะสี่เลยนะทำไมผมยิงเขาไม่ตายกระสุนปลอมทุกคนคือโดนอกกับแขนไม่ตายนะต้องโดนหัวอย่างเดียวเลยปืนเนี้ย ไอ้นี่ก็แอดแอดแอดอยู่นั่นคือคนมันกดประตูไปสองอันแล้วเนี่ย เราจะได้เข้าไหมเนี่ย เสียงมันนั่นไงมีคุณภาพจริงด้วยมาแล้วครับมือที่สาม ยิงกันไปเดี๋ยวเรา reload รอเลยครับส่วนเราเนียนเราจะโดน snipe ยิงปะวะเนี่ย <laughs> ผมกลัวโดน snipe สองมากเลยอะ ใช่ปะนะมีคนวิ่งมา เนี่ยมีคนวิ่งข้างล่างแล้วก็เสียงจากริมน้ำด้วยนะครับ เสียดายมีแค่โอ้โหมันปืนอะไรวะเวกเตอร์เหรอ อุ้ย ซัดกันแล้วครับทุกคน เหมือนจะเป็นเวกเตอร์หรืออะไรสักอย่าง เสียงอะไรอ่ะอุ้ย ก็ว่าเสียงอะไรปั๊มยา มาแล้ว
Wow.
เกือบ ตายเลยครับตายเลยครับ อย่านะครับอย่ามาอีกนะครับผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ เกาะ4โอ้โหเกาะเละหมดแล้วครับ โอเคหมวก4หมวก4ได้อยู่นะ โอ้โหคนนี้ปืนแบบสายปืนกลเบานะครับทุกคน ปืนกลมือ submachine gun แล้วคือโอ้โหเอากระสุนเจาะเนื้อเหรอทำไมกระสุนมันสีขาวอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนผมเปลี่ยน scope เขาก่อน แล้วคือเขา MP5 เขาใส่ X2 เลยด้วยมันเลยแพงนะครับเนี่ย เดี๋ยวถอด X2 ออกเหลือ 20,000 นั่นไง มันแพงที่ scope นี้นะครับอะไร 20,000 นะไอ้ scope X2 เนี่ยโอ้โหมีแต่คนสายประหยัดปะเนี่ย ใช้สายโยงบ่าเดียวกันเลยครับทุกคนอุ๊ย มันวิ่งปาดมายิงอย่างนี้เลยเหรอบอทอะ โหทุกคนอันนี้มันบอท elite ครับมันวิ่งมานั่งยิงอย่างเงี้ยนะ แล้วยิงโคตรแรงเลยครับไอ้บอท elite อะคือมันบอท elite มันจะใส่เกราะสี่นะแล้วมันจะมีกระเป๋าอะใหญ่ๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรเปิดใช่ปะห้องเนี้ย แล้วย่องมาไอ้บอทตัวเดิมเลยทุกคน บอทชุดเดียวกันครับดูดิดู step ของการ เล่นนะครับคือมันจะย่องตลอดเลยไอ้ตัวเนี้ย สังเกตหลายรอบแล้วแต่รอบนี้รู้สึกบอสไม่เกิดนะครับแล้วคนหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนเขาออกไปแล้วอะ ข้างบนนี้ใครอะ ไม่เจอใครแล้วนะครับผมเช็คแล้วนะเหมือนเขาจะออกทางอุโมงค์กันไปแล้วนะครับ หรือไม่ก็ไม่รู้ตายบอทหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นศพเลยอะ โอเคกดตรงนี้นะครับทุกคนทางออก เรือชูชีพนะ ถ้าเกิดว่ามีคนกดแล้วมันจะกดไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือกดได้แสดงว่ายังไม่มีคน เวนี่บอทอุ้ย โอ้โห ฟอร์ของบอททำไมมันดีจังอะทุกคน1 นาทีโอเคครับ เราเก็บกระสุนทองมาขายก่อนได้ไหม180,000ก็ยังดีกว่าออกไม่ได้นะครับทุกคน มา step เดิมครับ M4 ตัวโล้นเดี๋ยวไปหาเก็บเกาะจากบอทเอาเล่นแบบนี้นี่คือแบบใครฆ่าเราได้นี่คือแบบเซ็งอ่ะอุ้ยบอท spot ใช่ปะเนี่ย อ้าวมีคนเปิดประตูเนี่ยบอทมันร้องมีคนนะครับมีคนอยู่ข้างโรงนาเกิดข้างโรงนา นี่ไง ปืนอะไรวะนะ M4 ปะนะเฮ้ยมัน M4 นี่ M4 เหมือนเราเลยทุกคนเสียงแป๊ะๆเหมือนเราเลย ต้องติ่มแล้วครับผมยังไม่ได้เก็บก่อเลยอะเห็นอย่างที่ผมบอกครับมันเสี่ยงอย่างนี้แหละเวลาเราจัดเซตตัวเปล่ามาอุ้ยวิ่งมาแล้ว เขาจะรู้ไหมผมว่าเขาไม่น่ารู้นะผมต้องดักเก็บคนหนึ่งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนถอยก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาโยนระเบิด โหยโกดังมันมองยากอ่ะโอ้โหไม่น่าได้ว่ะทุกคนเก็บได้ปะไม่น่าได้นะโอ้โหมืดมากใครจะไปมองเห็นเนี่ยผมอยากจะเก็บเกาะ ของบอทก่อนอะถ้าเรานอนเราจะได้ไหมวะทุกคน คือมุมนี้มันจะมีมุมที่ดักยิงก็คือตรงข้างบนระเบียงนะครับ ข้างบนระเบียงซึ่งเขาไม่รู้เขาจะเห็นผมไหม แต่ข้างล่างอ่ะจะไม่เห็นเรานะเนี่ยผมจะไปนอนเก็บได้ไหม เห็นปะวะนอนเก็บได้ปะ <laughs> ยุทธวิธีการคลานแล้วโผดึงมา โอเค ไป เฮ้ยติดไร ไอ้นี้เก็บได้ป่ะผมลองดูได้ไหม คือรีบไปกดดึงแล้วเรารีบถอยมานะครับ ถ้าไม่ห่างเกินไปได้อยู่นะ ห่างไปปะวะอุ้ยไม่ได้ว่ะได้ปะเนี่ย อุ้ยอ้า อุ้ยไม่ทันโอ้โหมันหลุดมันไกลไปครับไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้เขาใส่ก่อห้าคนเมื่อกี้ก่อห้าบอส ใครมันกดแตกแล้วเนี่ยไอ้ตี้นี้มันไปไหนแล้ววะ มันเงียบจังเลยทุกคน เมื่อกี้เขายิงผมจากข้างบนนี้นะครับเนี่ยฝั่งขวา ขวากับซ้ายนี่แหละเพราะฉะนั้น เชี่ยมันอยู่ไหนวะ คือแบบ เราก็คิดว่ามุมมันมีแค่นี้นะทุกคนเนี่ยคือมันจะมีไอ้ถังเห็นไหม กระบะทรายอ่ะขวามือแล้วก็ซ้ายตรงนี้นะครับก็หมดแล้วนะ ถ้ามันไม่อยู่ขวาก็อยู่ตรงนี้แหละข้างหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวลองดูเขาจะยิงเราไหม เฮ้ยเหมือนผมเห็น นี่ไง อ้า พี่บ้ามันอยู่ตรงนี้ด้วยเกาะแตกด้วยครับเขาน่าจะเล่นมาแล้ว2รอบด้วยนะ เกาะมันเหลือแค่40เองอะ แล้วคนนี้คือ M4 เหมือนเราด้วยคือแบบ M4 กระโหลงโป้งเหมือนเราอะแต่ว่าแพงที่ scope นะโอ้แพงที่ scope 3จริงด้วยครับ scope 3มัน 30,000 นะมันเกือบ 30,000 เนี่ยเกาะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาก็ได้นะครับไอ้เกาะ4เต็มอะมันขายได้ 20,000 นะเอ้ามีคนออกแล้วครับทุกคนตรงสะพาน B1 ก็คือไอ้ตรงชั้นที่กดออกเรือชูชีพนะครับ ก็คือในคลังแสงที่เราออกเมื่อกี้แหละเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเข้าไปแล้วนะครับไม่น่าจะเหลือตู้เซฟให้เราเปิดละ ไม่มีเหรอโอ้โหนาฬิกาทอง ไม่น่าจะคุ้มนะครับถ้าเป็นสิงโตค่อยน่าเปิดนะอันนี้ผมคิดว่าไม่เปิดดีกว่าเนาะ โอเคงั้นเราเอา พอแล้วแหละผมว่าเท่านี้ก็เกือบ 300,000 แล้วนะ ผมดูจากของแต่งแล้วก็อะไรอย่างนี้แล้วนะ ผมคิดว่าพอแล้วครับไม่น่าจะเจออย่างอื่นแล้วเพราะว่าคนออกไปแล้วไม่น่าจะมีแล้ว ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วเราไปกดสวิตช์เดี๋ยวไปกดสวิตช์ตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวออกอุโมงค์ก็ได้ เนี่ยดูดิคือมันเต็มแล้วอ่ะผมก็ขี้เกียจไปฟาร์มแล้วนะทุกคนเสียงปืนคลังแสงเพราะว่าเมื่อกี้ นั่นไงสัญลักษณ์ขึ้นว่าแล้วคลังแสง คือไม่แปลกนะทุกคนเพราะว่าเรายิงกับตี้นั้นอยู่ตรงโกดังลงนาเพราะฉะนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าต้องมีคนอยู่ทางนี้นะครับไม่แปลกนะอันนี้ <laughs> แล้วเรากำลังแบบได้ยินเสียงคลังแสงจะวิ่งขึ้นไปเช็ค เรียบร้อยครับหัวแตกโอ้โหแล้ววิ่งยิงเสร็จวิ่งเลยนะไม่เก็บของด้วยเหรอไอ้บ้าเอ้ย RPK ก่อนจ่าครับทุกคนเราเสียไป2กระบอกนะวันนี้วันที่ผมเล่นเนี่ย แต่ว่ากระบอกมันเอาจริงคือปืนมันแพงก็จริงแต่ว่ากระสุนมันไม่แพงนะครับกระสุน4มันเม็ดละ200กว่าบาทเอง แต่ M4 เนี่ยปืนถูกแต่กระสุนเม็ดละ400นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะแต่ส่วนตัวผมว่า RPK กระสุนมันไม่เปลือง เพราะฉะนั้นผมแนะนำ RPK น่าจะดีกว่า M4 มัน บางทีผมยังรู้สึก M4 มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอ้โห RPK มันก็ยิงได้อยู่นะ แต่ว่าทำไมมันดูสายจังวะ ดาวเทียมยิงเราปะเนี่ย เอามีคนด้วยว่ะ โหเซตเดียวกับเราเลยบอทอะ ไปทุกคนไปตรงกลาง รอบนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดตรงกลางกันบ้าง สัญลักษณ์ อ้าวมีคนไปประตูนู้นนะครับ อันนี้ประตูอยู่ทางนี้นะครับ ตรงกลาง ฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวาตรงนี้นะ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายมันจะเป็นประตูออกอุโมงค์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดด้วย ผมรู้แล้ว คนที่มันมาเข้าตรงกลางอ่ะ มันจะชอบมากดตรงนี้ คือชอบกดปั่นป่วนคนข้างนอกไง เนี่ยผมก็กดด้วยเลยแล้วกัน <laughs> เขาจะได้ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้นะ เพราะว่าบอทมันจะไปรวมตัวกันนะครับ เฮ้ย บอทมีเลเซอร์ทุกคนนี่ไง ฟันได้ปะเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ ดูดิปืนโผล่มาขนาดนี้ก็คืออย่าง ยิงเราได้นี่ก็คือโกง อุ้ย เหมือนตีได้เหรอเลือดพุ่งอ่ะ เนี่ย แล้วมันยิงเราด้วยวะตีได้จริงวะตีตายเลยวะผมไม่รู้นะ เนี่ยผมฟันบอททะลุนะครับดู อ้าวตายว่ะ เฮ้ย นี่มันเทคนิค ประตูนี้นี่ว่ะ
Wow.
ประตูอื่นทำได้ปะ อ้าวยิงทะลุครับ มีช่องให้ยิงก็ยิงได้ครับ เกมนี้สมจริงครับ เนี่ยดูดิ ยิงทะลุ บอดมันปิด เปิดปิดประตูอะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็เล่นประตูจัง เดี๋ยวรอบหน้าๆเดี๋ยวผมมาประตูกลางอย่างเดียวละ มีแต่ดูดิกอซีหมดเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะนำทางมาเปิดตู้เซฟกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าไปข้างในคลังแสงเนี่ย อันนี้คือประตูขวาถูกปะเนี่ย ประตูนี้คือประตูขวาสุดนะ ที่เวลาเรากดออด อันนี้ยังไม่มีใครมานะครับ ก็ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ นี่มันจะมีห้องนี้อยู่ ถ้าไม่มีคนเปิดเนี่ย เปิดเข้าไปจะมีตู้เซฟหนึ่งอันนะครับ ใช่ไหมเนี่ย เอา นึกว่าไม่ใช่ อุ้ยข้างนอกมีคนยิงกัน มาลุ้นกันครับ คนจนก็เนี่ยลุ้นตู้เซฟฟรีแบบนี้นะทุกคน ปล่อยให้คนรวยเขาลุ้นพวกแบบตู้ <laughs> อันนี้ได้แล้ว อันนี้60,000ใช่ไหมไอ้ตู้เพลง ผมได้บ่อยเหมือนกันนะไอชิ้นเนี้ย โอ้โห คนจนมีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับทุกคน เซฟฟรีก็ได้นะเนี่ย เอาอีกเซฟหนึ่งมันไปไหนวะ มันอยู่ทางเดียวกันนะ ถ้าผมจะอ้อ นี่ทางนี้ โอเคครับ นี่วิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ อีกทางนึงก็คือทางเดียวกันเลยแหละ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา ผมก็ลืมนะ ขอโทษขอโทษ มันจะมีบอร์ดเฝ้าอยู่แบบนี้ เนี่ยแล้วถ้าเราเปิดไปมันก็จะเป็นตู้เซฟเหมือนกันนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ไง เอาติดอีก ยังไม่มีคนเปิดอยู่แล้วนะครับ เราเข้ามาคนแรก ก็นั่นแหละครับ เซฟฟรีหรือว่าเซฟคนจนก็คือแบบนี้แหละ มันจะมีทั้งหมด3อันนะ อีกอันนึงมันจะอยู่ใต้ดิน โอ้โห นึกว่าจะให้ของทองอีกสักอันนึง ถ้าให้มานี่แบบ โคตรโคตรดีเลยนะ คืออย่างน้อยก็ได้2ชิ้นอะของทอง2ชิ้นชิ้นละ50,000ก็100,000ก็คือคุ้มแล้วนะ แต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้ชิ้นหนึ่ง แขนหักอีก เสียงบอทอุ้ย พีคยิง อันนี้เป็นห้องเอกสารนะทุกคนก็อยู่ข้างๆกันนะครับถ้าโชคดีก็อาจจะได้ ของดีๆมูลค่าสูงอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ผมก็ไม่เคยได้มาเปิดเท่าไหร่นะโอ้โหของกากด้วย บอทที่เฝ้าก็จะเป็นบอทแบบนี้แหละอุ้ยนี่มันมีคนไม่ใช่ครับถ้ามีคนมันเสียงประตูต้องเปิดแต่ดูลักษณะแล้วนี่เหมือนจะเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันวิ่งกันวะ อุ้ย ไม่ตายเหรอ เอ้า โอ้โหบอท มันยิงผม ตัวส้มอีกแล้วครับเกาะ3มันใส่เจาะ4ปะเนี่ยทำไมมันยิงเราแรงจัง <laughs> อุ้ยดู ใส่โยงบ่าแบบไทป์2ด้วยนะครับมันยิงเราแรงมากนั่นไงผมว่าแล้วใส่ฟอร์เกาะเจาะ4นะครับถึงว่าทำไมมันยิงเราแรงเม็ดละ400เฮ้ยรอบนี้โคตรโชคดีเลยทุกคนไม่มีคนเข้าเลยนะครับเนี่ยไม่มีเสียงเปิดประตูเลย คือถ้าผมมีพวกคีย์การ์ดพวกกุญแจที่มาเปิดเซฟอะ รวยได้เลยนะมีสิทธิ์ได้ลุ้นของทองของแดงเลยนะทุกคนใช่ปะ
Wow.
เพราะว่าตู้เซฟเนี่ยมันจะเป็นอันที่ใช้คีย์การ์ดนะครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ห้องที่4ห้องถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ใช้เหมือนกันส่วนอันนี้ห้องฟรีนะครับนี่ มันจะมี3ห้องฟรีแล้วก็4ห้อง4ห้องที่ใช้บัตรกับกุญแจ คนจนก็คือลุ้นของฟรีไปนะทุกคนอย่างที่บอกส่วนคีย์การ์ดก็ให้คนรวยเขาใช้ไป <laughs> การน้ำโอ้โหคนจนมีสิทธิ์แล้ว 450,000 เฮ้ยบอทมันมาเลยทุกคน เนี่ยบอทแบบพอรู้ว่าเราได้ของดีมันวิ่งมายิงเราเลยเหรอไม่ให้เราออกกับเพื่อน อุ๊ย มันสองคนเลยวะ เอ้า เกือบตาย ยิงไม่ตายเฉยบอทยิงติดแล้วเมื่อกี้ผม โอ้ my god ทุกคน เราจะตายไม่ได้แต่จริงๆผมมี save นะแต่ผมจะรอดพยายามรอดให้ทุกคนดูนะคือเลือดไม่มีแล้วครับเหลือหนึ่งโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งถามจริง <laughs> ตอนนี้ยาเหลือหนึ่งแล้วครับยา คือผมจะไม่พันไม่อะไรแล้วนะครับคือวัดไปเลยแต่จะพยายามไม่ตายบอทนะห้องนี้นะก็คือห้อง 2F นะครับ อันนี้เป็นนี่อีกอันนึงเป็นห้องเก็บคลังอาวุธนะครับทุกคนตรงนี้ ก็คือถ้ามีคีย์การ์ดอีกอันนึงก็จะเปิดได้นะครับแต่ว่าเราไม่มี
Nope.
เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มดูหน่อยไหมไหนๆก็ไม่มีคนละเดี๋ยวลองฟาร์มให้ดูนะครับว่าทุกคนว่ามันจะได้อะไรไหม ถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรเดี๋ยวเราค่อยกดออกตอน 3-4 นาทีสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามฟาร์มไปเพราะผมรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมคนยิงกันข้างนอกนะไม่มีใครเข้ามาเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขายิงกันข้างนอกเขาไม่เข้ามาเลยอะ แล้วผมก็จะไม่ไปตามล่าเขาด้วยเพราะว่าผมไม่มียาแล้วครับดู งั้นเราเอา เดี๋ยวเราฟาร์มกระสุนฟาร์มอะไรนะผมลองไล่ฟาร์มดูแล้วมันไม่ค่อยเจออะไรเลยนะครับดูมันดูมัน ดูมันเฮ้ย มันหลอกล่อ มันหลอกล่อให้เพื่อน โอ้โห มันหลอกล่อให้เพื่อนทุกคน แค่นี้เราก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่อยากโลภ74 นาที อุ้ย มันใส่เกราะ3ก็จริงแต่มัน RPK ครับถึงว่าทำไมผมโดนยิงเมื่อกี้แปลกๆ แสดงว่ากระสุนมันเป็นเจาะ4นะทุกคน เก็บไปขายได้เลยนะครับอันนี้ ใช่ไหมเจาะ4ไหมใช่นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปทั้งแม็กเลย เจาะ4ไม่มีใครมาแล้วล่ะ1 นาทีสุดท้าย ถ้ามีก็ยอมนะครับ 700,000นะครับ ก็ถ้าหักกาน้ำออกก็เท่ากับว่าเราฟาร์มออกมาได้
Wow.
250,000ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ เราฟาร์มออกมา 250,000โดยที่ไม่มีศพคนเลยนะครับ ไม่มีคนเลยนะทุกคนรอบนี้ เพราะว่าคนมันยิงกันข้างนอกผมไม่ได้ออกไปเลยนะครับ สรุปกันสักนิดนึง อย่างที่ทุกคนได้เห็นก็คือแนะนำว่าให้เอายามาเยอะๆ ผ่าตัดมาเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ก็อย่างที่บอกครับ คือถ้าไม่มีคีย์การ์ดแบบผมเนี่ย ไม่มีคีย์การ์ด ไม่มีกุญแจเล้า ไม่มีคีย์การ์ดที่จะไปเปิดห้องอาวุธต่างๆเนี่ย ทั้งหมด4 น่าจะเป็น4อันนะ คือมันจะไม่คุ้ม คือถ้ารอบเนี้ยผมมีคีย์การ์ดนะ อาจจะได้มากกว่านี้ที่เห็นนะเนี่ย อาจจะได้ของแดงหลายชิ้น หรืออาจจะได้สิงโต อาจจะได้ของที่เยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าห้องอาวุธเนี่ยผมอาจจะได้เปิดได้ปืนดีๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม